สวัสดีครับ วันนี้มีบทความดีๆนะครับมาจาก หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับในแวดวงอสังหาริมทรัพย์สำหรับวันนี้นะครับบทความที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้เนี่ย หลายๆคนเนี่ย พอจะทราบดีแล้วนะว่า หลังจากโควิดเข้ามาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับและก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ไทยโดยเฉพาะคอนโดเนี่ย เป็น ประเภทอสังหาที่เรียกได้ว่า เออเขาเรียกว่าไง มีอุปทานหรือมี supply เยอะมีของเยอะพูดง่ายๆของมันเหลือเยอะ ไม่รู้แต่หลายคนจะถาม เวลาขับรถผ่านคอนโดตอนกลางคืน มันปิดไฟกันมืดเลย <laughs> นะยกเว้นแบบยกเว้นบางคอนโดที่มันจะขายไม่ออกมันให้ยามไปเปิดไฟให้มันสว่างๆ <laughs> หลอกหลอกคนอะไรเงี้ยแต่พอมันขายออกหรือขายไม่หมดแล้วคือคือมันไม่มีแรงเปิดไฟทุกวันแล้วอ่ะ <laughs> ขับรถผ่านไปคอนโดมืดเงียบนะฮะ ร้อยกว่าห้องมีเปิดไฟอยู่แค่สิบกว่าห้องอะไรเงี้ยนะก็หลายคนจะถามขับรถผ่าน มันสร้างมาให้ใครซื้อ มันสร้างมาขายใครวะ <laughs> ใครจะไปซื้อมาห้องเล็กห้องเล็กนิดเดียว สองสาม ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ปีหกหนึ่ง หกสองที่มันบูมมากๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ของมันเหลือเยอะมากนะในส่วนของคอนโดเนี่ยนะครับ เรียกว่า supply มันล้น นะครับก็ developer ก็บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยคอนโดไม่มีคนสนใจแล้วเพราะว่าโควิดนะเขาเป็น social distancing นะก็เขาอยากอะไรมีพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากไปอยู่ร่วมกับผู้คนนะก็มา ชักจูงชี้นำตลาดว่าต้องมาซื้อบ้านเดี่ยวแทนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า หาเรื่องอ่ะผมพูดตรงๆนะหาเรื่องเพราะว่าคอนโดมันเยอะแล้วมันไม่รู้จะพัฒนาไปตรงไหนแล้วอ่ะมันของของเก่ายังขายไม่หมดเลยทำขึ้นมาขายก็ขายไม่ได้มันก็เลยบอกว่าเนี่ย คนควรจะต้องไปอยู่บ้านกันนะบ้านเนี่ยมันคุ้มค่ากว่านะถึงแม้มันจะไกลกว่านะสมัยก่อนตอนซื้อคอนโดบอกต้องอยู่ในเมืองนะมันจะเข้าเมืองมันเป็นชีวิตคนเมืองนะแต่ตอนนี้บอกว่าไม่จำเป็นแล้ว ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ได้อยู่ชานเมืองอยู่ชานกรุงเทพก็ได้นะเพราะว่ามีรถไฟฟ้า นะอยู่ บ้านแนวราบดีกว่ามีพื้นที่ส่วนตัวเยอะกว่าก็หาเรื่องหาข้อดีที่จะ present แล้วก็ ตัวเองก็ทำสินค้าออกมาขายตอนจะขายคอนโดก็ว่าคอนโดดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พอจะขายบ้านก็บอกบ้านดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ นะทีนี้ก็มาดู ข้อมูลของวันนี้นะครับนะเป็นบทความที่ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะเขาบอกว่า จับตาอสังหาแนวราบ safe haven นะฮะคือเป็น safe haven คืออะไรอ่ะคือมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นยังไงเดี๋ยวมันเป็น ที่หลบ เป็นจุดที่ดีอะไรเงี้ยผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะคือแต่ผมรู้ว่าผมรู้แปลอธิบายไม่ถูกนะเขาบอกว่าผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยมองว่าตลาดแนวราบเนี่ย เป็นเสมือนที่หลบภัยเออหรือ safe haven นะครับในช่วงที่ตลาดอยู่ในภาวะผันผวน ตกลงเนี่ยเป็น safe haven อย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่านะเป็น safe haven ของสำหรับผู้ประกอบการนะผู้ซื้อไม่สนใจอยู่แล้ว นะผู้ซื้อไม่สนใจผู้ประกอบการเจ้าของโครงการเจ้าของอสังหาเจ้าของ developer developer ทั้งหลายมันก็บอกมันเป็น safe haven นะแต่คนซื้อเขาไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ไปดูข้อมูลกันว่าบ้านแนวราบเนี่ยมันเป็นเอ่อจุดพัก จุดพักหรือจุดหลบภัยให้กับ developer จริงหรือเปล่าแต่เราในฐานะผู้ผู้บริโภคเนี่ยลองอ่านไม่ใช่อ่านสิลองฟังที่ผมจะอ่านให้ฟังดูแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ เขาบอกว่านะฮะตัวเลขการเปิดตัวโครงการใหม่ในปีสองห้าหกสามที่ผ่านมาเนี่ย พบว่านะฮะผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต่างระมัดระวังการเปิดตัวโครงการใหม่โดยเฉพาะคอนโดมิเนียม ส่วนใหญ่หันหันไปเน้นแนวราบในกลุ่มบ้านแฝดและทาวน์เฮาส์ ซึ่งเป็นแนวทางการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจและกำลังซื้อผู้บริโภคชะลอตัวนะเพราะทุกคนมองว่าตลาดแนวราบซึ่งเป็นเสมือนที่หลบภัยหรือ safe haven เนี่ย ในช่วงที่ที่ตลาดอยู่ในภาวะผันผวนเนี่ยนะครับ แนวราบเนี่ยจะเป็นที่หลบภัยให้กับ developer ได้นะครับ ในงานสัมมนานะฮะ Property Focus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยของกรุงเทพธุรกิจที่จัดขึ้นมาเนี่ยนะครับ คุณเกษรานะฮะกรรมการผู้จัดการเสนา Development เนี่ยระบุว่านะฮะ การชะลอการเปิดโครงการใหม่ในกลุ่มคอนโดมิเนียมเนี่ยและการเร่งระบายสต็อกทำให้หน่วยเหลือขายลดลงมากมาบ้างนะหน่วยหน่วยเหลือขายลดลงมาบ้าง จากข้อมูลตัวเลขสินค้าเหลือขายเนี่ยที่อยู่ในสต็อกเนี่ย พบว่านะครับมีคอนโดมิเนียมเท่านั้นที่ตัวเลขสินค้าคงเหลือสะสมลดลง เหลือ เก้าหมื่น ยูนิต จากที่เคยสะสมค้างค้างอยู่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ยูนิตหายไปพันยูนิตนะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเปิดตัวโครงการใหม่น้อยนะครับ ในขณะที่ฝั่งแนวราบเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มทาวน์เฮาส์ ขณะที่หน่วยเหลือขายสะสมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นยังต้องอาศัยระยะเวลาในการระบายสต็อกนานขึ้นด้วย สะท้อนได้จาก time to go ที่ปรับสูงขึ้นซึ่ง time to go จะคำนวณจากยอดขายต่อเดือนของที่อยู่อาศัยต่อจำนวนอุปทานที่อยู่อาศัยทั้งหมดในตลาด นะครับสะท้อนถึงระยะเวลาที่ใช้ในการระบายที่อยู่อาศัยทั้งหมด ที่อยู่ในตลาด time to go คืออะไรเออเดี๋ยวเดี๋ยวหาคำคำอธิบายให้ฟัง นะก็หาคำแปลไม่ได้นะ <laughs> อ่านกันต่อแล้วกัน จากข้อมูลของ Area นะฮะ ระบุว่านะฮะ time to go ที่อยู่อาศัยในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยคอนโดมิเนียมจะใช้ เวลาระบายสต็อก ยี่สิบเก้า เดือน ทาวน์เฮาส์ สามสิบเก้า เดือน บ้านแฝด ห้าสิบสอง เดือน บ้านเดี่ยว หกสิบสี่ เดือน เอ้าตกลง ตกลงนี่ <laughs> บ้านแนวราบคือทาวน์เฮาส์บ้านแฝดบ้านเดี่ยวนี่มันใช้ระยะเวลาในการระบายสต็อกนานมากเลยนะณตอนนี้นะฮะข้อมูลของ Area นะครับ Area ก็คือบริษัทเอ่อ Agency for Real Estate Affairs นะฮะก็คือบริษัทที่เขามี ภารกิจในการ survey นะฮะ survey ข้อมูลดิบนะฮะของการซื้อขายและการเปิดตัวโครงการใหม่ของอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศนะเขาบอกว่าคอนโดเนี่ยนะครับจากนี้ไปใช้ระยะเวลาระบายสต็อกแค่ยี่สิบเก้าเดือน ทาวน์เฮาส์สามสิบเก้าเดือนบ้านแฝดห้าสิบสองเดือนบ้านเดี่ยวหกสิบสี่เดือนสรุปคือคอนโดใช้ระยะเวลาระบายสต็อก สั้นที่สุดนะครับคือสองปีกว่า นะตกลงเป็นยังไงกันแน่นะเขาบอกว่าฉะนั้นเนี่ยหากเปรียบเทียบเวลาในการระบายสต็อกตามจำนวนเดือนจะพบว่าคอนโดจะใช้เวลาในการระบายสต็อกเร็วสุดเมื่อเทียบกับทาวน์เฮาส์บ้านแฝดและบ้านเดี่ยว จากเดิมที่หลายคนคิดว่าคอนโดมิเนียมน่าห่วงสุดเพราะสินค้าคงเหลือสะสมเหลืออยู่กว่า เก้าหมื่น ยูนิต แต่ในความเป็นจริงแล้วตามหลัก demand supply จำนวนเยอะไม่เป็นไรถ้า demand มากพอที่จะดูดซับ เออ นะพอเข้าใจนะคือเหลือของเหลือเยอะไม่เป็นไรแต่ถ้าของที่เหลือเยอะมันมีความต้องการมันก็น่าจะโอเคกว่านะเหมือนคนไทย เอ่อมีผลไม้เอามีผักดีกว่านะมีผักแบบบรอกโคลี บรอกโคลีเหลือ เหลือตะกร้าหนึ่งนะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะเหลือห้าตะกร้านะครับแล้วก็อะไรอีกอะ ผักเคล ผักล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ย เหลือเท่าๆกันนะแต่ว่านะฮะคนต้องการนะฮะคนต้องการกินมะเขือเปราะมากกว่า ต่อให้บนแผงขายผักมะเขือเปราะมันมีมากกว่ามันมีสิบตะกร้าไอ้ผักของฝรั่งมันมี สามสี่ ตะกร้า แต่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย ผ่านไปสองวัน ผักที่เป็นของฝรั่งมันก็ยังเหลือแต่ว่ามันมีมีคนมาซื้อไปบ้าง แต่ไอ้มะเขือเปราะเนี่ย สองวันขายหมดเกลี้ยงแล้วคนเอาไปทำแกงเขียวหวานเอาไปจิ้มน้ำพริกอะไรก็ว่าไปนะผมเปรียบเทียบนี่คือแบบ <laughs> กลายเป็นเหมือนตลาดสดคือ คอนโดเหลือเยอะจริง แต่คนที่จะซื้อมันก็ยังซื้อคอนโดอยู่อยู่ดีเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ ไอ้ ไอ้ developer ที่มันที่มันมองตั้งแต่ครั้งแรกว่าคอนโดอ่ะมันควรจะต้องมีคนซื้อคอนโดอ่ะมันก็ถูกต้องแล้วแหละเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้มันทำมาขายเยอะเกินไปนะและเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีนะคนเขาก็เลยไม่ซื้อนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับพอถึงเวลาที่ เศรษฐกิจมันเริ่มกลับตัวเนี่ย คอนโดเนี่ยมันจะขายหมดก่อนเออเป็นซะอย่างนั้นนะครับ เขาบอกว่านะครับอย่างไรก็ตามนะฮะในทุกตลาดไม่ว่าจะเป็นคอนโดทาวน์เฮาส์ บ้านแฝดบ้านเดี่ยวต่างมีของเหลือ แม้แต่ในช่วงวิกฤต นะโทษทีแม้แต่ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจยังดีอยู่นะ ก็ยังมีของเหลืออยู่ดีไหมคือในทุกช่วงของเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีมันจะมีของเหลืออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าเพียงแต่ว่าเนี่ยตลาดบ้านแนวราบเนี่ยอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าเพราะผู้ประกอบการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนกลางต้นทุนสต็อกต่ำกว่าคอนโดมิเนียม เนี่ยมันคือ ต้นทุนมันแพงกว่านะเขาบอกว่าทำให้แรงกดดันในด้านการลดราคามีน้อยกว่าคอนโดอืมก็คือ สรุปง่ายๆก็คือ คอนโดเนี่ยเวลาคุณจะ สร้างทีคุณต้องสร้างจน เสร็จทั้งแท่งไงถูกป่ะสมมติแท่งหนึ่งสร้างมูลค่าห้าร้อยล้าน นะพอคุณแบงค์ได้รับ ได้รับการอนุมัติจากธนาคารเรียบร้อยคุณต้องสร้างทั้งเสร็จทั้งตึกอะปืดปืดขึ้นไปเลยนะห้าร้อยล้านคุณต้องกู้เงินแบงค์อ่ะตีว่าแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของห้าร้อยล้านก็สี่ร้อยล้านนะในระหว่างที่คุณสร้างดอกเบี้ยก็เริ่มรันแล้ว แต่บ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดหรือทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมหรือว่า อ่า เนี่ยมันก็หมดแล้วนี่นะ <laughs> นั่นแหละคือแนวราบเนี่ย สร้างทีละสิบหลัง นะ อ่ะสิบหลังนี้มีคนจองมีคนจองสักสี่หลังสามหลังก็ตั้งเบิกได้ละตั้งเบิกสร้างพร้อมกันเลยสิบหลังพรึบนะอีกเจ็ดหลังก็วิ่งขายไปอ่ะเฮ้ยดูแล้วท่าทางมันขายไม่ได้มันมันไม่เร็วไว้ก็หยุดไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นหนี้เงินกู้แค่สิบหลังไอ้ที่เหลือทั้งโครงการที่มันเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ก็ปล่อยไว้ก่อน นะคุณก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะแต่ก็อาจจะไปทำตลาดให้มันหนักขึ้นนะพาคนเข้ามาโครงการเยอะขึ้นเอาโอเคมีคนจองเพิ่มอีก สามสี่ หลังก็ขึ้นอีกสิบหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในการเอ่อต้นทุนทางด้านการเงินคุณมันมันไม่เยอะเพราะคุณไม่จำเป็นต้องสร้างแบบทั้งทั้งโครงการจบทีเดียวบ้านแนวราบมันเป็นอย่างนั้นไงคุณสร้างเป็นเฟสเฟสเป็นล็อตล็อตได้ นะอันนี้คือความเสี่ยงคือเขาเรียกว่ามันยืดหยุ่นมากกว่านะมันยืดหยุ่นในการบริหารต้นทุน ทั้งหลายได้มากกว่านะครับความเสี่ยงมันน้อยกว่านะ แต่ถ้าว่านะฮะเขาบอกว่าจากแนวโน้มพบว่านะครับหน่วยขายสะสมของคอนโดเนี่ยลดลง ขณะที่หน่วยเหลือขายของทาวน์เฮาส์เพิ่มขึ้น จึงเป็นข้อพึงระวังกับความคิดที่ว่าแนวราบเป็น safe haven เออนะ คือสุดท้ายเนี่ยพอคนมองว่าคอนโดเริ่มจะเฟ้อก็มาทำทาวน์เฮาส์ขายเยอะขึ้น สุดท้ายกันว่าทาวน์เฮาส์สต็อกจะเหลือมากกว่าคอนโดและจะหมด ช้ากว่าคอนโดด้วยซ้ำนะอันนี้ก็คือมุมกลับที่เขา เขาเอามาให้ดูกันนะฮะเป็นตัวเลขอ้างอิงจาก Area นะฮะ ก็เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือได้สูงเลยแหละนะครับในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้ก็มาฝากกันไว้ตามนี้นะฮะรู้กันไว้ ก็ดีนะฮะเพลินๆนะผมก็พยายามจะหา เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในแวดวงการเงินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์มาเล่าให้ให้เพื่อนๆฟังนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ